ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่จุดประกายความหลงใหลในทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ ผมคือพิธีกรของคุณดำดิ่งลึกสู่เครื่องยนต์การออกแบบ และนวัตกรรมที่ทำให้การขับขี่เป็นมากกว่าการเดินทางมันคือการผจญภัย วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด ในอนาคต นั่นคือ Toyota Hilux Travo รุ่นปี 2026 ถ้าคุณชอบความแข็งแกร่ง ผสมผสานกับพลังสมัยใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะรถกระบะเจเนอเรชันที่ 9 ตัวนี้จะเปลี่ยนนิยามของรถใช้งานหนัก มาเปลี่ยนเกียร์แล้วออกตัวสำรวจทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับรถเปลี่ยนเกมนี้กันเลย ชื่อ Hilux กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทนทานมานานหลายทศวรรษ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1968 Toyota Hilux พิชิตทุกเส้นทางตั้งแต่ทางฝุ่น ในเขตทุรกันดารไปจนถึงไซต์งานในเมืองสร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถที่ไม่มีวันยอมแพ้จำตอนท็อปเกียร์พยายามทำลายมันแล้วล้มเหลวอย่างน่าตื่นเต้นได้ไหม นั่นคือมรดกที่แข็งแกร่งแบบนั้น รุ่นปัจจุบัน เจเนอเรชันที่ 8 เปิดตัวเมื่อปี 2015 และปรับโฉมหลายครั้ง ตั้งแต่นั้นมาขายได้หลายล้านคันทั่วโลกครองตลาด ในออสเตรเลียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอื่นๆ แต่หลังจากอยู่บนท้องถนนมานาน 10 ปีก็ถึงเวลาพัฒนานี่คือ Toyota Hilux Travo รุ่นปี 2026 การอัปเกรด เจเนอเรชันที่ 9 ที่ไม่เปลี่ยนวงล้อใหม่ แต่ทำให้มันคมกริบยิ่งขึ้น แล้วชื่อมีความหมายอย่างไรในประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ผลิตและยกย่อง Hilux ให้เป็นไอคอนทางวัฒนธรรมรุ่นใหม่ แต่ละเจเนอเรชันจะได้ชื่อใหม่ เพื่อบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รุ่นก่อนหน้าคือ Hilux Revo ก่อนหน้านั้นคือ Vigo และตอนนี้คือ Travo ย่อมาจาก Travel บ่งบอกถึงรถที่พร้อมสำหรับการเดินทางช่วงสุดสัปดาห์พอๆกับการบรรทุกของหนักแม้ในตลาดอย่างออสเตรเลียและยุโรปอาจยังใช้ชื่อ Hilux แต่ป้าย Travo อาจปรากฏในประเทศอาเซียนเพิ่มกลิ่นอายท้องถิ่น โตโยต้าจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านี้ต้นปีนี้และข่าวลือจากคนวงอในบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นการก้าวกระโดดเจเนอเรชันเต็มรูปแบบบนแพลตฟอร์ม IMV2 ที่อัปเดตแล้วแบ่งปันกับพี่น้องอย่าง Fortuner SUV การผลิตเริ่มในประเทศไทย เปิดตัวทั่วโลกช่วงปลายปี 2025 หรือต้นปี 2026 จดปฏิทิน วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 นั่นคือวันเปิดตัวโลกที่งานไทยมอเตอร์เอ็กโปในกรุงเทพถ้าคุณอยู่ในพื้นที่จองตั๋วเลยมิฉะนั้น เราจะจ้องหน้าจอรอการถ่ายทอดสด เริ่มจากภายนอกเพราะความประทับใจแรกสำคัญ โดยเฉพาะเวลาจอดหน้าสนามก่อสร้าง หรือแคมปิ้งห่างไกลภาพ spy shot และ10บัตรที่รั่วไหลจากไทย แสดง Hilux ที่พัฒนาโดยไม่สูญเสียท่าทางดุดันด้านหน้ามีการอัปเกรดจริงจังไฟหน้าเลดที่บางและเหลี่ยมคมกว่าโค้งกลับเหมือนทคุมรุ่นใหม่ ข้างๆ กระจังหน้าที่เด่นชัดด้วยเส้นแนวนอนเพื่อใบหน้าโตโยต้าอันเป็นเอกลักษณ์ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งโตโยต้ารักษาประตูและโครงกระจกเดิม เพื่อความคุ้นเคยแต่ภาพรวมดูคมชัด และทันสมัยกว่าลดความเหลี่ยมของรุ่นเก่ารุ่นแคปเดี่ยวที่ ถ่ายภาพทดสอบด้วยผ้าคลุมบ่งบอกถึงเส้นฝากระโปรงที่ลื่นไหล และไฟตัดหมอกในตัวขณะที่รุ่น Double Cab สัญญาว่าจะมีไฟท้ายที่อัปเดต พร้อมเลนส์รมควันเพื่อความพรีเมียม ขนาดล้อคาดว่าจะมีตั้งแต่ล้ออัลลอย 17 นิ้ว ในรุ่นฐานไปจนถึง 20 นิ้ว ในรุ่นท็อปอย่าง Rogue หรือ Conquest หุ้ม ด้วยยางออฟโรดเพื่อการยึดเกาะทุกที่บนแพลตฟอร์ม IMV2 Travo ควรยืดยาวขึ้นเล็กน้อยข่าวลือชี้ถึงฐานล้อที่เพิ่มเพื่อความมั่นคง โดยไม่ทำให้ตัวใหญ่ เกินไประยะห่างจากพื้นยังคงตำนานที่ประมาณ 310 มิลลิเมตร และมุมเข้าออกใกล้ 30 องศาทำให้หัวระยะร่องและหินก่อ ที่นั่งด้านหน้าเป็นเบาะ bucket ที่กว้างและรองรับมากขึ้น พร้อมการปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในรุ่นสูง และตัวเลือกทำความร้อน ระบายอากาศเพื่อควบคุมสภาพอากาศเบาะหลังใน double cab มีจุด ISOFIX และพอร์ต USB-C มากมาย ทำให้หน้าที่ครอบครัวง่ายขึ้นที่เก็บของรอบคอบช่องประตูขนาดใหญ่คอนโซลกลางล็อกได้และถาดใต้เบาะสำหรับเครื่องมือหรือของว่างฉนวนกันเสียงดีขึ้น ด้วยกระจก2ชั้น และการยกเลิกเสียงรบกวนแบบ Active เปลี่ยนเสียงรบกวนบนทางหลวง เป็นเสียงสีขาว โดยรวมห้องโดยสารของ Travo รู้สึกเหมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ใช้งานได้จริงเทคโนโลยีล้ำและห่างไกลจากห้องโดยสารแบบเรียบง่ายของ Hilux รุ่นเก่ามันคือรถสำหรับชาวไร่สมัยใหม่ที่สตรีมพอดแคสต์ด้วย ตอนนี้หัวใจที่เต้นระบบส่งกำลังโตโยต้าปรับปรุง line-up เพื่อประสิทธิภาพ และการปฏิบัติตามกฎไอเสียที่เข้มงวดขึ้นทิ้ง V6 ที่กินน้ำมันทุกสายตาจับจ้องที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร 1 GDFTV ที่ปรับปรุงแล้ว ให้กำลังประมาณ 150 กิโลวัตต์ 201 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล 500 นิวตันเมตร นั่นคือการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นปัจจุบันที่ 130 กิโลวัตต์ 450 นิวตันเมตร ด้วยหัวฉีดที่อัปเดต และเทอร์โบแบบแปรผันเพื่อการ spool เร็วขึ้นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ลื่นไหล หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับผู้ที่ชอบแบบดั้งเดิมสัญญาว่าจะเร่ง0ถึง100 กม.ชั่วโมงต่ำกว่า 10 วินาที ขณะที่ดื่มเพียง 8 ลิตร 100 กม.รวม แต่ความตื่นเต้นจริงๆ Mild Hybrid ในบางรุ่นเพิ่มระบบ 48 โวลต์เพื่อการหยุดสตาร์ทที่นุ่มนวลและเติมแรงบิดที่รอบต่ำอาจลดการใช้เชื้อเพลิงลงอีก 0.5 ลิตร โดยไม่ซับซ้อนเหมือนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และพูดถึงสีเขียวใช่รุ่น EV กำลังมาโตโยต้าผลักดันสู่การใช้ไฟฟ้า และ Hilux EV อาจใช้ชื่อ Travo Variant อาจมีมอเตอร์คู่ AWD 200 กิโลวัตต์ และแบตเตอรี่ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อระยะทาง 400 กิโลเมตร จะใช้แพลตฟอร์ม e-TNGA รวมกับ BCCX แต่ปรับให้ทนทานสำหรับออฟโรดคาดว่าจะมาในปี 2026 หรือ 2027 เริ่มในยุโรปและออสเตรเลียเพื่อตอบสนองกฎหมายสำหรับตอนนี้ดีเซลยังครองแต่ปรับให้ได้มาตรฐานยูโร 6 และใช้ดูเพื่อการเผาไหม้ที่สะอาดกว่า ความสามารถออฟโรด Hilux Travo ไม่เล่นๆสืบทอดโครงสร้างตัวถังแยกจากแชสซีเพลาหลังแข็งและช่วงล่างหน้าแบบอิสระปรับสำหรับการบรรทุกของหนักความสามารถลากจูงสูงถึง 3,500 กิโลกรัม พร้อมเบรก และน้ำหนักบรรทุกประมาณ 1,000 กิโลกรัมตัวเลขที่ทำให้คู่แข่งเหงื่อตกการอัปเกรด รวมถึงโช้คอัพแบบปรับได้ในรุ่นพรีเมียมเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรวมถึง ล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมความเร็วต่ำและเลือกโหมดหลายพื้นผิวสำหรับทรายโคลนหรือหิน มุมเข้าเพิ่มเป็น 32 องศา และความลึกในการลุยน้ำถึง 700 มิลลิเมตรภาพ spy shot แสดงแผ่นป้องกันใต้ท้องรถและสนอกเกิเกิลเสริมพิสูจน์ว่ามันยังเป็นรถที่ลุยแม่น้ำและปีนเขาได้โดยไม่เสียเหงื่อ ความปลอดภัยได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ Travo มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐานการเบรกก่อนการชน พร้อมตรวจจับคนเดินเท้า และจักรยาน Cruise Control แบบปรับได้ พร้อมช่วยตามเลน และตรวจจับจุดอับสายตาใหม่สำหรับเจเนอเรชันนี้กล้อง 360 องศาพร้อมมุมมองตัวถังโปร่งใสสำหรับทางแคบรวมถึงช่วยเลี้ยวฉุกเฉิน และเบรกขณะถอย เมื่อมีรถตัดมัน เล็งไปที่คะแนน 5 ดาว NCAP และ Euro NCAP พร้อมเสา A ที่เสริมแรง และคานกันกระแทกด้านข้างในโลกของ crossover ที่เปราะบาง Travo เตือนว่าทำไมรถกระบะถึงถูกสร้างมาเพื่อการอยู่รอด ราคาและการวางจำหน่ายในออสเตรเลียคาดว่า ราคาเริ่มต้นประมาณ 50,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียสำหรับรุ่น Ultimate Cab